วันนี้ทำอะไร EP 14 Hello ทุกคน วันนี้เราก็จะ paint อันนี้นะทุกคน รอติดตามกันได้เลย มีของเด่นก็คือ marker พวกนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา marker พวกนี้มา paint อันของสำหรับอันนี้เลย ออกแต่ ออกสีออกนะ แต่ว่า ก็ดูสวยดีนะ ดูแบบสีชมพู เออ ดูสวยดี ทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้ time lapse แล้ว รอติดตามกันได้เลย ต่อไปเราก็จะสร้างบรรยากาศจ้าทุกคน นี่ทุกคนใกล้เสร็จแล้ว งานอาร์ตของเรา งานอาร์ตชิ้นนี้จะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เช่นใบไม้รอบนอก ตรงกลางถาดดินเผาเป็นรูปหัวใจเชื่อมต่อกัน มีใบไม้สีเขียว รอบนอกก็เชื่อมต่อกับภายใน มีรูปหัวใจและใบไม้ งานชิ้นนี้ชื่อ Love You เพราะเกี่ยวข้องกับความรักและธรรมชาติ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย